สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะคะพบกับกระต่ายอีกแล้วค่ะในรีวิวอีสานค่ะ ก่อนอื่นตายถามก่อนเลยว่าไผอยากจะมีผิวที่ขาวที่ใสขึ้นยกมือค่ะ ยกมือขึ้นเป็นคนแรกเลยนะคะ เพราะตายเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็อยากมีผิวที่ขาวที่ใสขึ้นเนาะแต่ทุกคนหูบอกว่าการที่เราจะมีผิวที่ขาวที่ใสขึ้นเนี่ยเริ่มต้นจากการขัดผิวที่ดีค่ะ เป็นอย่างตายคือว่าเริ่มต้นจากการขัดผิวเพราะว่าการขัดผิวมันจะเป็นเหมือนการผลัดเซลล์ผิวเนาะ คือบางเทื่อเฮาแบบเฮาใส่ชีวิตข้างนอก ไปเจอฝุ่นเจอมลภาวะเจอนู่นนี่นั่นนะสิ มันจะเฮ็ดให้ผิวเฮามีความดำคล้ำแล้วก็มีฝุ่นมีอย่างที่มันเกาะ เพราะฉะนั้นเฮาควรที่จะขัดผิวก่อนที่จะไปทาครีมบำรุงหรือว่าทาครีมกันแดดนะคะทุกคน หรือแม้แต่ว่าไผที่มีแบบปัญหาแบบข้อดำข้อศอกดำเข่าดำหรือว่าแบบตาตุ่มดำหรือว่าก้นดำก็สามารถขัดผิวได้เลยค่ะทุกคนมันจะซอยให้ผิวของเราเนี่ยมีความสว่างกระจ่างใสขึ้นเนาะแล้วก็คลิปนี้ค่ะตายจะมาแจกสูตรขัดผิวแบบง่ายๆแล้วก็วิธีธรรมชาติแล้วก็ไอเทมทุกอย่างนี่หาซื้อง่ายได้แบบทั่วไปเลยค่ะ หรือว่าเขาเซเว่นก็ได้ทุกอย่างมีขายในเซเว่นเลยค่ะทุกคนอ่ะเรามาเริ่มกันเลยว่าการที่เราจะขัดผิวต้องใส่วัตถุดิบอีหยังแน่เนาะหลักๆเลยแต่ขอยกโตนี่มาบอกก่อนละกันตัวนี้จะเป็นเกลือขัดผิวจากเอโบเน่ค่ะ ซึ่งเกลือขัดผิวเอโบเน่นี่คือแบบใส่ดีและก็ราคาบ่แพงและก็หาซื้อง่ายในเซเว่นเลยค่ะ มื้อนี้ตายจะใส่เป็นสูตรนี้เนาะจริงๆเกลือของเอโบเน่เขาจะมีหลายสูตรนะ แต่ว่าตายเลือกเป็นสูตรนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งหน้าตาไกลๆกันเลย ตัวนี้ค่ะจะเป็นเอโบเนสปามิลค่ะเขาจะเป็นเกลือขัดผิวที่เป็นสูตรน้ำนมค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้จะติดใส่สูตรในแห้งเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นสูตรน้ำนมอ่ะเวลาขัดผิวมันจะให้กลิ่นแบบนมๆให้กลิ่นที่แบบสบายผิวด้วยค่ะ เดี๋ยวตายอ่านสรรพคุณคร่าวๆให้ฟังแล้วก็ส่วนผสมคร่าวๆให้ฟังกันว่าเกลืออะโบเนตัวนี้มีส่วนประกอบของอีหยังแน่นะคะตัวนี้เขาจะบอกว่าเป็นเกลือสปาขัดผิวที่เป็นสูตรน้ำนมพร้อมสูตรบำรุงผิวด้วยน้ำนมบริสุทธิ์ค่ะทุกคนที่จะซอยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็กำจัดพวกที่มันเป็น สิ่งสกปรกที่มันอุดตันตามผิวเฮาเนี่ยให้ออกไปเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีสารสกัดที่มาจากอะบูตินน้ำที่จะซอยปรับสภาพผิวของเฮาเนี่ยให้มีความเนียนนุ่มให้มีความสดใสขึ้นค่ะ และก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่าผิวนุ่มผิวละมุนค่ะ ไอเทมหลักของเฮาก็จะเป็นเกลือขัดผิวของเอโบเนตัวนี้เลยแล้วเฮามาเบิ่งกันว่าเกลือขัดผิวของเอโบเนตัวนี้จะสามารถเอาไปใส่กับสูตรขัดผิวตัวใดได้แน่ค่ะ มื้อนี้ตายมีมาแจกด้วยกัน3สูตรค่ะเข้าไปเบิ่งสูตรขัดผิวขาวง่ายๆโดยเกลืออะโบเนตัวนี้เลยว่าสามารถขัดได้กับอีหยังแน่ สูตรแรกนะคะตายจะเอาไปผสมกับน้ำผึ้งค่ะ เพราะว่าเกลือ ขัดผิวกับน้ำผึ้งนี่เวลาที่เฮาขัดผิวไปมันจะให้ความรู้สึกแบบผิวมันจะมีความเนียนมีความนุ่มนะคะหรือเฮาจะเอาเกลือขัดผิวเอโบเน่ไปผสมกับนมสดก็ได้ค่ะซึ่งสูตรนี้เนาะก็จะซอยให้ผิวของเฮานี่มีความเนียนนุ่มยิ่งๆขึ้นไปอีกทุกคนเหมือนอารมณ์เหมือนแบบอาบน้ำนมอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นเลยหรือสูตรสุดท้ายค่ะเราสามารถเอาเกลือเอโบเน่ตัวนี้เนาะไปผสมกับบักขามก็ได้ค่ะบักขามขัดผิวซึ่งสูตรนี้มันก็จะซอยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวบักขามมันก็จะเป็นตัวที่แบบเฮ็ดให้ผิวของเฮาสว่างกระจ่างใสขึ้นนำค่ะตัวเกลือขัดผิวก็จะซอยในเรื่องของการแบบขัดพวกขี้ไคลเนาะขัดพวกขี้ไคลขัดผิวแต่ว่าสูตรที่แบบตายใส่ดูๆแล้วก็มักใส่ประจำเลยนะคะตายจะแบบเป็นสูตรจัดเต็มไปเลยก็คือจะเอาตัวที่เป็นเกลือขัดผิวค่ะเทลงไปก่อนค่ะจากนั้นค่ะตายก็จะตามด้วยบักขามขัดผิวนะคะเติมลงไปอีกจักน้อยนึงค่ะแล้วก็ใส่นมสดเทลงไปแทนน้ำค่ะเพราะตัวนมมันก็จะบำรุงผิวนำเนาะแล้วก็จะใส่ตัวน้ำผึ้งค่ะผสมลงไปนำแล้วก็คนส่วนผสมทั้ง3อย่างนี่ให้เข้าๆกันค่ะจากนั้นเราสามารถนำไปขัดผิวได้เลยค่ะสูตรนี้ขัดได้ทั้งโตเลยนะคะทุกคนยกเว้นหน้าเด้อมันบ่แม่นสำหรับผิวหน้าเด้อเหมาะสำหรับการขัดผิวโตเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อค่ะขัดไปเลยตามข้อตามแขนตามขาก้นดำขาหนีบดำสูตรนี้ขัดไปได้เลยค่ะพอล้างออกนี่ผิวมันจะมีความเนียนนุ่มแห้งและก็ผิวมันจะมีความสว่างกระจ่างใสขึ้นนำเนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นสูตรขัดผิวง่ายๆค่ะทุกคนที่เราสามารถเฮ็ดได้เอง ง่ายๆงบกับแบบบ่แพงเลยทุกคนไผที่มักขัดผิวเด้อลองเอาสูตรนี้ที่ตายว่าไปลองใส่ได้เลยค่ะจะบอกว่ามันดีมากๆมากๆจริงๆทุกคนวัตถุดิบก็หาซื้อบ่ยากนี่คือเกลือขัดผิวเอโบเน่กับในเซเว่นก็มีเซเว่นขาย38บาทค่ะหรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีวัตสันก็มีขายค่ะ38บาทหรือว่าจะเป็นบักขามขัดผิวบักขามขัดผิวในเซเว่นก็มีแต่ว่ายี่ห้อนี้บ่มีเนาะก็ใส่ยี่ห้ออื่นน้ำผึ้งแบบนี้น้ำผึ้งก็มีขายในเซเว่นหรือว่านมก็มีขายในเซเว่นอีกคือกันนะคะไผที่อยากมีผิวที่สว่างกระจ่างใสขึ้นเด้อไปลองเบิ่งเด้อจะบอกว่าสูตรนี้มันยอดเยี่ยมแฮงทุกคนไว้คลิปหน้ามีอีหยังดีๆหรือว่าอยากบอกต่อได้แต่จะไม่เฮ็ดคลิปบอกต่อคือเก่าคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ